สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายพงศธรคงทน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบุณฑริกวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะครับในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาพปัญหาที่ผมเจอหลักๆนะครับ เรื่องแรกนักเรียนหลายคนนะครับขาดพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับ เด็กนักเรียนบางคนแทบยังไม่เคยเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ส่วนเด็กที่เคยผ่านการเขียนโปรแกรมมานะครับ นักเรียนหลายคนก็จะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับการเขียนโปรแกรม นักเรียนก็จะไม่ค่อยเปิดใจในเรื่องการเขียนโปรแกรมเท่าไหร่ เรื่องที่สองนะครับ เด็กนักเรียนหลายคนครับยังขาดพื้นฐานในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่นการปิดเปิดเครื่อง การ shutdown การ restart นะครับ การเปลี่ยนภาษา การพิมพ์อักขระตัวอักษรนะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้คีย์ลัดต่างๆนะครับ นักเรียนยังใช้ไม่เป็นเลย วิธีแก้ปัญหานะครับ ผมคิดแล้วว่าผมต้องหาโปรแกรมนะครับง่ายๆ และวิธีการสอนที่สร้างแรงจูงใจในการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายให้กับนักเรียนนะครับ ผมก็เลยไปทดลองใช้หลายโปรแกรมนะครับ ไปเจอโปรแกรมหนึ่งครับ มีชื่อว่า Microsoft Windows Logo เป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับที่ใช้ฝึกฝนนะครับ แล้วก็ปูพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษาโลโก้ครับ ผมก็เลยเอามาปรับใช้นะครับกับกระบวนการสอนแบบ Active Learning ในการสอนครับผมจะสอนค่อนข้างเร็วนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เนื้อหานะครับจะมีความกระชับขึ้นนะครับ และมีความเชื่อมโยงกันนะครับ ผมจะสร้างบรรยากาศให้ตื่นเต้นนะครับ ให้นักเรียนลุ้นอยู่ตลอดนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เด็กๆก็จะมีความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับ ในการจัดการเรียนรู้ครับ ผมจะมีการสอดแทรกนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอยู่ตลอดนะครับ อย่างเช่น การปิดเปิดเครื่อง การเปลี่ยนภาษานะครับ การพิมพ์อักขระนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ กดปุ่มชิปอย่างนี้นะครับ การจัดการเรียนรู้นะครับ ผมทำการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องการเขียนโปรแกรมภาษาโลโก้นะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ โดยใช้การสอนแบบ Active Learning นะครับ โดยก่อนเรียนครับ จะเป็นการกระตุ้นนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมของนักเรียนนะครับ ต่อมาก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาการเขียนโปรแกรมแบบ Unplug นะครับ โดยให้นักเรียนทำการเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ยกเก้าอี้ของตัวเองครับ ขึ้นมาไว้บนหัวนะครับ สมมุติให้นักเรียนนะครับเป็นโปรแกรมนะครับ ผมเป็น คนเขียนโปรแกรมนะครับ โดยผมก็จะสั่งให้นักเรียนทำการปฏิบัตินะครับ อย่างเช่น เดินหน้า ห้าเก้า ปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ถอยหลัง ห้าเก้า ปฏิบัตินะครับ นักเรียนก็จะมีความสงสัยเต็มหัวเลยครับว่าครูให้ทำอะไรนะครับทำไมฉันต้องมาแบบเก้าอี้อะไรอย่างนี้ ผมก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังว่า เมื่อกี้คือการเขียนโปรแกรมแบบ unplug นะครับ โดยนักเรียนนะครับ ก็คือโปรแกรมผมก็คือคนเขียนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมมันจะทำงานไม่ได้ ถ้าไม่มีคำสั่งหรือคนสั่งนะครับ จากนั้นครับก็จะเริ่มต้นเขียนโปรแกรมภาษาโลโก้นะครับ โดยภาษาโลโก้ครับ มันจะมีตัวละครหนึ่งตัวครับ เป็นน้องเต่านะครับ น้องเต่าสามเหลี่ยมนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ น้องเต่าจะคอยรับคำสั่งนะครับ จากเราเพื่อทำงานนะครับ แล้วก็จะเริ่มทดสอบคำสั่งครับ โดยตอนแรกนะครับ จะไม่ให้นักเรียนเขียนคำสั่งภาษาโลโก้นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ใช้คำว่า L O V E นะครับคำว่า love ที่แปลว่ารักนะครับ เต่าตัวนี้นะครับ มันจะไม่รู้จักภาษาอังกฤษนะครับ มันจะรู้จักภาษาเฉพาะมันนั่นก็คือภาษาโลโก้นะครับ ก็จะกลายเป็นเต่าที่ไม่รู้จักคำว่ารักอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็จะเริ่มเขียนภาษาโลโก้จริงๆแล้วครับนะครับคำสั่งแรกก็คือคำสั่งเดินหน้าครับคำสั่งก็คือ เอฟ ดี นะครับ ตามด้วยระยะทางครับ พอกดคำสั่งปุ๊บใช่ไหมครับ เต่าก็จะทำการวิ่งปรึ๊ดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เด็กนักเรียนก็จะตื่นเต้นมากที่แบบเต่าของนักเรียนสามารถวิ่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จากคำสั่งเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้นักเรียนทำการเขียนคำสั่งต่อไปด้วยตัวเองนะครับ นั่นก็คือเพิ่มระยะทางการเดินของเต่าให้ไกลขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเต่ามันก็จะวิ่งทะลุหน้าจอไปเลยครับ ของบางคนก็จะแบบเต่านี่หายไปจากจอไปเลยนะครับ นักเรียนก็จะไม่สามารถทำต่อไปได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกดนะครับปุ่มรีเซ็ตนะครับ เพื่อให้เต่ามันวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งนะครับ ให้เต่าทำการหันซ้ายหันขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มเข้าสู่กิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมแรกนะครับ เขียนคำสั่งภาษาโลโก้นะครับ โดยสั่งเต่านะครับ สร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็จะถามนักเรียนก่อนครับว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับทำมุมกี่องศานะครับคำตอบก็คือ เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งเด็กสามารถตอบได้เพราะว่ามันเป็นความรู้เดิมจากประถมศึกษา นักเรียนก็จะมองออกแล้วครับว่านักเรียนจะสร้างสี่เหลี่ยมยังไง นักเรียนก็จะวางแผนแล้วครับ จะเลี้ยวไปทางไหนซ้ายหรือขวานะครับ ผมก็จะปล่อยให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้นขึ้นมาเองนะครับ ในระหว่างที่นักเรียนทำการเขียนโปรแกรมสร้างรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ผมก็จะเดินรอบๆห้องครับ เดินดูนักเรียนแต่ละคนเลยนะครับ พร้อมกับแนะนำวิธีการนะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมในสิ่งที่นักเรียนสงสัยอยู่ พอนักเรียนทำเสร็จทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะให้นักเรียนทำการ ช่วยนะครับช่วยครูสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนก็จะบอกคำสั่งมาว่าให้เดินหน้าโดยใช้คำสั่งนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมก็จะพิมพ์คำสั่งนะครับ ตามที่นักเรียนบอกมานะครับ พร้อมกับทำการบอกคำสั่งที่เหลือนะครับ นั่นก็คือถอยหลังนะครับคำสั่ง บี เค นะครับ สรุปก็จะมีอยู่ สี่คำสั่งนะครับ นั่นก็คือเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ถอยหลัง กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมท้าทายโปรแกรมเมอร์นะครับ ผมก็จะให้นักเรียนนะครับ ทำการสร้างนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นจำนวนทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ นักเรียนก็จะเออเริ่มตกใจแล้วครับ กลัวทำไม่ได้นะครับ พอนักเรียนเขียนเสร็จ ครบทุกคนใช่ไหมครับ ผมก็จะเอ่อ เช็คนะครับ เป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ สี่เหลี่ยมทั้ง สี่ ชิ้น เพื่อทดสอบนะครับ ความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งนะครับ ภาษาโลโก้ นะครับ และนี่ก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนครับ ผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้นะครับ ตามจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งในการเขียนโปรแกรมภาษาโลโก้ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Windows Logo นะครับ ในการวัดและประเมินผล ผมจะใช้กิจกรรมที่หนึ่งครับ นั่นพื้นฐานการเขียนโปรแกรมภาษาโลโก้ สร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ เงื่อนไขก็คือผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ ผลสรุปพบว่านะครับจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สามสิบ คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นั่นก็คือผ่านทุกคนครับ จุดประสงค์ข้อที่สองนะครับ นักเรียนสามารถ เขียนโปรแกรมสร้างวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้คำสั่งภาษาโลโก้ในการเขียนโปรแกรมได้นะครับ ในการวัดและประเมินผลครับ ผมจะใช้กิจกรรมที่สองนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมท้าทายโปรแกรมเมอร์นะครับ เขียนโปรแกรมสร้าง วัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน สี่ ชิ้นนะครับ เงื่อนไขก็คือผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบนะครับ ผลสรุปว่าจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นั่นก็คือผ่านหมดทุกคนครับ จุดประสงค์ข้อที่สามนะครับ นักเรียนมีความกระตือรือร้นนะครับ อยากรู้อยากเห็นนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจและรับผิดชอบต่อหน้าที่ ในการทำงานร่วมกันนะครับ ในการวัดและประเมินผลครับ ผมจะใช้ แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรายบุคคลเลยนะครับ เงื่อนไขก็คือผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ ผลสรุปว่าจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นั่นก็คือผ่านทุกคนนะครับ และสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับ ทักษะที่เกิดขึ้นในคาบเรียนครับ เด็กสามารถเอาไปต่อยอดในวิชาอื่นได้นะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ อังกฤษ วิทยาศาสตร์ หรือวิชาอื่นๆนะครับ เด็กเขาจะมีความกล้าครับ กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำนะครับ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะถาม กล้าที่จะแสดงออกนะครับ กล้าลงมือ กล้าตัดสินใจนะครับ กล้าลองผิด กล้าลองถูกนะครับ กล้าแก้ปัญหานะครับ จน เด็กนะครับจะสามารถค้นพบตัวเองได้ในอนาคตนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณารับชมวิดีโอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจของผมจนจบนะครับ ขอขอบพระคุณครับ